สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง ในเดือนมิถุนายนปี 2023 มีข่าวออกมาว่า บีเจสาวชาวเกาหลีใต้ที่เกิดหลังปี 90 ถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตในกัมพูชา ร่างของเธอถูกห่อด้วยผ้าสีแดง แล้วนำไปทิ้งในคูน้ำ ส่วนผู้ต้องสงสัยของคดีนี้เป็นสามีภรรยาชาวจีน วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลที่มีอยู่อย่างจำกัดของคดีนี้ เพื่อเล่าถึงความเป็นมาเป็นไป และข้อสงสัยต่างๆในคดีนี้กันค่ะ จังหวัดกันดารของกัมพูชา มีพื้นที่โอบล้อมกรุงพนมเปญ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2023 บริเวณไซต์งานก่อสร้างที่กำลังดำเนินงานตามปกติในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบชานเมืองใกล้กรุงพนมเปญ มีคนขับรถขุดดินคนหนึ่ง บังเอิญเข้าไปใกล้คูน้ำ แล้วพบวัตถุสีแดงที่ถูกรัดด้วยสายไฟ เขาจึงตามรปภ.มา พอเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ดูเหมือนจะเป็นร่างของคน เขาจึงรีบแจ้งตำรวจ เมื่อตำรวจรุดมาถึงที่เกิดเหตุ ก็ลากวัตถุสีแดงขึ้นมาบนฝั่ง และยืนยันว่าด้านในเป็นคนจริงๆ จากการสันนิษฐานในเบื้องต้น ผู้เสียชีวิตเป็นเพศหญิง อายุ 30-40 ปี ผิวขาว ถึงแม้ใบหน้าจะไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก็พอจะดูออกว่าเป็นคนเอเชียตะวันออก นี่คือเสื้อผ้าและของติดตัวจำนวนหนึ่งของผู้เสียชีวิต แต่ไม่มีโทรศัพท์รวมอยู่ด้วย จากรายงานของทางกัมพูชา ตำรวจสอบสวนกลางได้ดำเนินการสังเกตและตรวจสอบผู้เสียชีวิต พบว่าหญิงสาวใบหน้าบวม กระดูกเบ้าตาแตก คอหัก มีรอยฟกช้ำบนศีรษะ และมีรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย ดูคล้ายถูกทุบตี เธอไม่ได้สวมเสื้อในและสวมกางเกงในกลับด้าน ดูเหมือนถูกใครบังคับให้มีความสัมพันธ์ด้วย จากของติดตัวที่พบ ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นชาวเกาหลีใต้ พวกเขาจึงติดต่อไปยังสถานทูตเกาหลีใต้ เพื่อขอให้ทางสถานทูตช่วยยืนยันตัวตน จากการเปรียบเทียบลายนิ้วมือ ตำรวจก็ยืนยันได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาวเกาหลีใต้ ชื่อบยอนอายอง อายุ 30 ปี เดินทางมาถึงกัมพูชาเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน เพื่อท่องเที่ยว
여러분 안녕하세요. 오늘의 아영, 아영입니다. 아이루.
บยอนอายองเกิดในวันที่ 10 มิถุนายน ปี 1990 ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอเป็น BJ บนแพลตฟอร์ม Africa TV ซึ่งเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มไลฟ์สดที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ นอกจากนี้เธอยังมี Account IG และ YouTube ด้วย และยังเคยไลฟ์ในแพลตฟอร์มของจีนด้วย แฟนๆชาวจีนเรียกเธออย่างสนิทสนมว่าอาอิง ในเดือนมีนาคมปี 2023 จู่ๆ บยอนอายองก็โพสต์ลงใน IG ว่าจะตัดขาดกับโลกออนไลน์ เพื่อไปเป็นคนธรรมดาทั่วไปสักระยะหนึ่ง ไม่ใช่แค่แฟนๆที่รู้สึกแปลกใจ เพื่อนๆของเธอต่างก็แปลกใจเช่นกัน ในข้อความที่บยอนอายองส่งให้เพื่อนเธอบอกไว้ว่า ที่ทำแบบนี้เพราะมีคนสะกดรอยตามเธอ ความจริงแล้ว หลังจากมาถึงกัมพูชา บยอนอายองก็พักอยู่ที่บ้านของเพื่อนตลอด เพื่อนของเธอเป็นคู่สามีภรรยา โดยสามีเป็นคนจีน ภรรยาเป็นคนเกาหลีใต้ ที่พักของพวกเขาเป็นอพาร์ตเมนต์หรูในย่านนั้น เวลาเข้าออกจะมีพนักงานคอยจดบันทึกตลอด เวลาผ่านไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่ 2 ที่บยอนอายองมาถึงกัมพูชา และเป็นวันที่เธอหายตัวไปด้วย จากคำบอกเล่าของคู่สามีภรรยาที่เป็นเพื่อนของเธอ ตอนบ่ายวันที่ 4 มิถุนายน บยอนอายองบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วเธอก็ออกไปข้างนอก ซึ่งพนักงานที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ก็ยืนยันตามคำบอกเล่านี้เช่นกัน ตอนที่บยอนอายองออกไป เธอบอกกับเพื่อนว่าจะไปหาหมอ
Explained that I feel like
Not well.
Not well
Yeah.
to her friend.
Yeah. Like that.
She left.
She left. She go to hospital for some medicine, something like that.
เมื่อดูตามแนวทางการสืบสวนแล้ว คู่สามีภรรยาที่เป็นเพื่อนของเธอคู่นี้ น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในภายหลัง ก็ต้องตัดพวกเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย เหตุผลแรกคือกล้องวงจรปิดในอพาร์ตเมนต์แสดงให้เห็นว่าเวลา 15:58 น.ของวันที่ 4 มิถุนายน บยอนอายองเดินผ่านล็อบบี้ของอพาร์ตเมนต์ออกไปด้านนอก เธอสวมชุดลำลองสีดำทั้งชุด เหมือนตอนที่พบร่าง ต่อมาอีกไม่ถึง 20 นาที ตอนเวลา 16:14 น.ภาพของบยอนอายองก็ไปปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด บนถนนที่อยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ออกไปไม่กี่บล็อก เธอเล่นโทรศัพท์ พร้อมกับเดินเข้าไปในคลินิกจีนแห่งหนึ่ง ที่มีป้ายสีน้ำเงินตั้งอยู่ด้านหน้า แล้วจากนั้นเธอก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย นี่เป็นคลินิกที่ค่อนข้างเรียบง่าย และบนประตูเหล็กสีน้ำเงิน ยังมีป้ายตัวอักษรฝูในภาษาจีน ติดไว้รับวันตรุษจีนด้วย มีป้ายเขียนว่า แพทย์แผนจีน แพทย์แผนตะวันตก กุมารเวชกรรม อายุรกรรม ศัลยกรรม สูตินรีเวช โรคผิวหนัง ฝังเข็ม มีการรักษาเกือบครบทุกรูปแบบ แต่ในคลินิกกลับไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ และไม่มีห้องตรวจ มีเพียงเก้าอี้ไม่กี่ตัวกับชั้นวางของ และมีตารางราคายาแปะไว้บนประตูกระจกบานหนึ่ง เพื่อนบ้านและคนขายของแผงลอยแถวนั้นบอกว่า ไม่ค่อยมีคนมาที่คลินิก คนที่เข้าไปส่วนใหญ่เป็นคนจีน น้อยครั้งมากที่จะเห็นคนเกาหลี
Do you know that why she came here?
Here, this hospital Chinese open.
Ah.
Yeah, but Korea not inside. I don't know why him go here. Why? Him said must go, maybe Korea open the hospital.
กล้องวงจรปิดบนถนนแสดงให้เห็นว่า หลังจากบยอนอายองเข้าไปในคลินิกแล้ว ก็ยังไม่ออกมาเลย หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมง 40 นาที ตอนเวลา 17:52 นาที ประตูคลินิกก็ปิด จู่ๆ ป้ายไฟหน้าร้านก็ดับไฟ เวลา 18:12 นาที ผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากหน้าคลินิก สอดส่องอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็กลับเข้าไปในคลินิก เวลา 18:19 นาที ป้ายไฟก็สว่างขึ้นอีกครั้ง หลังจากดับไฟไป 27 นาที จากนั้นผู้ชายคนหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาอยู่หลายรอบ แล้วตอน 21:05 นาที ชายคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากคลินิกไปเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 4 ชั่วโมง ในเวลาเที่ยงคืน 53 นาที รถยนต์พรีอุสสีน้ำเงินรุ่นปี 2007 หมายเลขทะเบียน 2BR 9717 ก็ขับมาจอดหน้าคลินิก ผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากฝั่งที่นั่งข้างคนขับ แล้วคนขับก็ถอยรถเข้าไปในคลินิก หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะในมุมอับของกล้องวงจรปิด จนกระทั่งอีกประมาณ 10 นาทีต่อมา ในเวลา 01:03 นาทีผู้หญิงก็ขึ้นรถไปทางฝั่งที่นั่งข้างคนขับ แล้วรถก็ขับออกไปจากคลินิก จากเวลา 16:14 นาทีจนถึงกลางดึกเวลา 01:03 นาทีในช่วงระยะเวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนี้ ไม่มีร่องรอยของบยอนอายองเลย ส่วนผู้ชายและผู้หญิงที่เห็นในกล้องวงจรปิด ก็คือสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของคลินิก ไล่เหวินเซาอายุ 30 ปี และไช่ฮุยเจียนอายุ 39 ปี ทั้งสองคนต่างก็ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์ และคลินิกก็เปิดดำเนินการโดยไม่มีใบอนุญาตเช่นกัน สถานะของสองสามีภรรยายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานข่าวบางส่วนบอกว่า พวกเขาน่าจะมาอยู่กัมพูชาได้ประมาณครึ่งปี ครอบครัวของไช่ฮุยเจียนเรียนแพทย์ ส่วนไล่เหวินเซาก็ได้เรียนรู้ทักษะด้านพยาบาลมาเล็กน้อย ผ่านทางครอบครัวของภรรยา ต่อมาทั้งคู่ก็มาเปิดคลินิกแห่งนี้อยู่ที่กัมพูชา ข้อมูลที่สามารถยืนยันได้ในตอนนี้คือสองสามีภรรยามีลูกอายุประมาณ 7 เดือน ตำรวจสันนิษฐานว่าสองคนนี้นำร่างของบยอนอายองใส่ในกระโปรงหลังรถ แล้วนำไปทิ้งที่ไซต์ก่อสร้างซึ่งอยู่ห่างจากคลินิกประมาณ 20 กิโลเมตร ซึ่งก็คือบริเวณที่พบร่างของบยอนอายอง กล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดหนึ่งของถนนทางหลวงแถวนั้น แสดงให้เห็นว่าเมื่อรถคันนี้มาถึงบริเวณที่ทิ้งร่าง ก็ขับวนไปวนมาอยู่ 5 รอบ แล้วคืนนั้นชาวบ้านแถวนั้นยังได้ยินเสียงแปลกๆด้วย
ប៉ុន្តែចម្លែកយប់មិនដឹងថ្ងៃអាទិត្យមិនដឹងថ្ងៃច័ន្ទហ្នឹងឆ្កែព្រុសពេកសូរសំឡេងឡានប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដាមចាប់ផ្លឹកថាសាកសពវាតម្លាក់ហ្នឹងអត់ដឹងទេណា។
ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมสองคนนี้ถึงเลือกไซต์ก่อสร้างแห่งนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะแถวนั้นมีจุดตกปลาที่คนจีนชอบมาเที่ยว ทั้งสองคนอาจจะเคยมาตกปลาที่นี่ ก็เลยรู้ว่าแถวนั้นกำลังมีการก่อสร้างอยู่ นอกจากนี้บยอนอายองก็ไม่ได้ไปที่คลินิกแห่งนี้เป็นครั้งแรก กล้องวงจรปิดของวันที่ 3 มิถุนายน หรือคือ1วันก่อนที่เธอจะเสียชีวิต แสดงให้เห็นว่าในเวลา 11:58 น.บยอนอายองก็สวมเสื้อผ้าคล้ายๆกันเดินเข้าไปในคลินิก ตอนที่ตำรวจสอบปากคำไล่เหวินเศร้าและภรรยา ไล่เหวินเศร้าบอกว่าเขาไม่รู้จักบยอนอายอง ไม่รู้ว่าเธอทำงานอะไร และไม่รู้ว่าเธอเป็นเน็ตไอดอล เขายอมรับว่าตนเองนำบยอนอายองไปทิ้งในคูน้ำ แต่เขาไม่ยอมรับว่าทำร้ายเธอ เขาบอกว่าในวันที่ 3 มิถุนายนที่บยอนอายองมาที่คลินิกเป็นครั้งแรก ตอนนั้นเธอมานอนอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ออกไป พอวันที่ 4 มิถุนายนที่เป็นวันเกิดเหตุบยอนอายองก็มาที่คลินิกเป็นครั้งที่2 เธอขอให้ไล่เหวินเศร้าฉีดยาต้องห้ามชนิดหนึ่งให้เธอ แต่ไล่เหวินเศร้าปฏิเสธ พร้อมกับเสนอว่าจะฉีดสารละลายธาตุอาหารให้เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่มีสื่อเกาหลีใต้และสื่อจีนบางส่วนบอกว่าสิ่งที่ฉีดนั้นคือน้ำเกลือ ในคลิปนี้เราจะอ้างอิงจากรายงานของทางตำรวจกับรายงานข่าวเป็นหลัก ไล่เหวินเศร้าบอกว่าหลังจากฉีดสารละลายธาตุอาหารแล้วบยอนอายองก็เริ่มมีอาการชัก แต่เขาไม่ได้เรียกรถพยาบาล แต่ให้เธอกินยารักษาโรคหัวใจปริมาณหนึ่ง
먹는 약만 줬다라는 거예요? 얼만큼?
แต่ถึงแม้จะให้ยาแล้วก็ยังไม่ได้ผล สุดท้ายบยอนอายองก็เสียชีวิต ไล่เหวินเศร้าบอกว่าตนเองกลัวและรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นการรักษาที่ผิดกฎหมาย แล้วระบบตุลาการของกัมพูชาก็ล้าหลัง และมีการทุจริตเยอะมาก เขาไม่มีเงินจึงไม่กล้าเปิดเผยเรื่องนี้
我们看这里的警察，要报警，这种事情哦，没有2万以上也都没有解决。
ไล่เหวินเศร้ายังบอกด้วยว่าตอนนั้นภรรยากำลังยุ่งอยู่กับการดูแลลูก เธอไม่ได้รู้เห็นกับเรื่องทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถือโอกาสตอนที่ภรรยาเข้าห้องน้ำเอาร่างของบยอนอายองย้ายไปใส่ในกระโปรงหลังรถ จนถึงตอนที่ขึ้นไปบนรถแล้วไช่ฮุยเจียนก็ยังไม่รู้ แล้วก่อนที่จะถึงจุดทิ้งร่าง ไล่หวนเศร้าก็หาข้ออ้างให้ไช่ห้วยเจียนลงจากรถตรงร้านอาหารริมทางแห่งหนึ่ง เพื่อไม่ให้เธอตามไปด้วย สองสามีภรรยาต่างยืนกรานว่าไม่ได้ฉีดยาต้องห้ามให้บยอนอายอง หรือถึงฉีดจริง นั่นก็เป็นความต้องการของเธอเอง
过来，说我给他打针，我没给他打。
没有给他打，没有打输液吗？
他来到我那里的时候，他身上已经有，手上全都是针孔。
那你说，就是说他拿这个药，韩国人这个女的拿药到你的店，叫你帮他注射打进去，是不是？这个要问我老公，就是他们都是自己带药的，懂了吗？他们自己扎的啊！你告诉他们自己扎的，然后呢，这个韩国明星报道这个药就是这个药，我们是不知道这个药叫什么，但是韩国人啊，他告诉我们说这个是，就是睡觉用的。然后我们看了韩国明星的报告才知道，你们韩国叫它毒品。
ยาต้องห้ามในที่นี้หมายถึงโปรโพฟอลซึ่งเป็นยาชาชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยบรรเทาอาการปวด ความตึงเครียด ความวิตกกังวลและนอนไม่หลับ แต่ขณะเดียวกันก็สามารถทำให้ผู้ใช้รู้สึกผ่อนคลายคล้ายกับการกินสารกระตุ้น จนอาจนำไปสู่การเสพติดได้ ยาชนิดนี้เป็นที่นิยมมากในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ โดยเรียกกันว่านมสร้างความสุข หรือยาฉีดนม ยูอาอิน นักแสดงเกาหลีใต้ก็ถูกสอบสวนจากการใช้ยาชนิดนี้เช่นกัน มีนักข่าวไปตรวจสอบในกรุงพนมเปญแล้วพบว่าไม่ว่าใครก็สามารถหาซื้อยาชนิดนี้ได้ตามร้านขายยาข้างทางสักร้าน โดยใช้เงิน 13 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 480 บาท ก็สามารถซื้อได้ถึง 50 มิลลิลิตร
Propofol? How much? For one bottle?
$7.87.
$7.80.
13.
13. Koreans use this a lot.
Yes.
To buy here?
Yes, he buy here.
หลังจากนั้นนักข่าวก็ไปตามร้านขายยา 2-3 แห่งแถวอพาร์ตเมนต์ที่บยอนอายองเคยพักอยู่ พนักงานในร้านต่างบอกว่าไม่เคยเห็นเธอ พนักงานสอบสวนคนหนึ่งของกัมพูชากล่าวว่าการตรวจปัสสาวะของบยอนอายองมีผลเป็นลบ ขั้นตอนการสอบสวนและการชันสูตรของกัมพูชายังค่อนข้างล้าหลัง ความจริงแล้ว รายงานการชันสูตรของคดีนี้ที่จัดทำโดยตำรวจอาจเรียกได้ว่าเป็นแค่รายงานการสังเกตด้วยตาเปล่าอย่างละเอียดเสียมากกว่า นอกจากนี้รายงานในภายหลังยังไม่สอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้ด้วย ในรายงานฉบับหลังบอกว่าผู้เสียชีวิตตาบวม หน้าบวม และปฏิเสธข้อสังเกตในรายงานฉบับแรกที่บอกว่ามีรอยฟกช้ำและมีร่องรอยการทุบตีทั่วร่างกาย โดยเปลี่ยนเป็นไม่สามารถระบุสาเหตุของรอยบาดแผลและการถูกทารุณได้ นอกจากนี้ทางกัมพูชายังไม่มีเทคโนโลยีการตรวจสอบ DNA ด้วย ดังนั้นเมื่อไล่เหวินเซาต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาบังคับขืนใจ เขาจึงบอกไปตามตรงว่าถ้าสงสัยผม งั้นก็ไปตรวจ DNA ถ้าผมเป็นคนทำก็ต้องมี DNA ตกค้างอยู่จริงไหมล่ะ แน่นอนว่ายังมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือบยอนอายองอาจจะไม่ได้ถูกทุบตี แต่เนื่องจากในกัมพูชามีอากาศร้อน เธอเข้าไปในคลินิกและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ร่างถูกนำไปทิ้งตอนกลางดึกของวันที่ 5 มิถุนายน แล้วมาพบร่างในวันที่ 6 มิถุนายน ซึ่งร่างต้องแช่อยู่ในน้ำอย่างน้อยก็ 24 ชั่วโมงแล้ว มีศาสตราจารย์ด้านนิติเวชศาสตร์ของเกาหลีใต้วิเคราะห์ว่า บางครั้งสภาพอากาศ ความชื้น และการแช่น้ำก็ทำให้หน้าบวมได้ แล้วทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ย่อยสลายเร็วขึ้นด้วย ประกอบกับหลังจากเสียชีวิต โลหิตจะแข็งตัวทำให้ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมม่วง ซึ่งอาจจะดูเหมือนถูกคนทุบตี จนถึงตอนนี้ตำรวจกัมพูชาก็ยังไม่ได้เปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดของบยอนอายอง ครอบครัวของบยอนอายองเชื่อว่าลูกสาวไม่ได้ใช้ยาต้องห้าม แล้วเธอก็ไม่มีประวัติการใช้ยาเหล่านี้ด้วย พวกเขาปฏิเสธไม่ยอมให้ตำรวจกัมพูชาชันสูตรร่างของลูกสาว โดยให้เหตุผลว่าอยากจัดพิธีไว้อาลัยให้เร็วที่สุด แต่ตามระบบตุลาการของกัมพูชา หากอัยการมีคำสั่งก็ไม่สามารถปฏิเสธการชันสูตรได้ ดังนั้นด้วยความร่วมมือระหว่างฝ่ายตุลาการของกัมพูชากับสถานทูตเกาหลีใต้ ท้ายที่สุดทางครอบครัวก็เปลี่ยนใจยอมให้ชันสูตร เนื่องจากเทคโนโลยีด้านการชันสูตรของกัมพูชายังล้าหลัง ไม่มีทั้งบุคลากรและอุปกรณ์ที่จะดำเนินการตรวจตัวอย่าง DNA ที่เก็บรวบรวมมาได้อย่างแม่นยำ แล้วคดีนี้ก็เกี่ยวพันกับ 3 ประเทศ คือเกาหลีใต้ จีน และกัมพูชา จึงจำเป็นต้องส่งตัวอย่าง DNA ไปตรวจที่สถาบันนิติเวชของประเทศอื่น ซึ่งว่ากันว่าเป็นออสเตรเลียหรือไม่ก็นิวซีแลนด์ ในวันที่ 14 มิถุนายน ไล่เหวินเซากับภรรยา ถูกตำรวจกัมพูชายื่นฟ้องในข้อหาทำร้ายและทรมานผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า หากศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง พวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับโทษจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากข้อมูลของผลการชันสูตรยังไม่สมบูรณ์ทำให้ในโลกออนไลน์ มีคนพูดกันไปต่างๆ นานา ตอนนี้มีข้อสังเกตที่เป็นกระแสหลักอยู่จำนวนหนึ่ง ข้อสังเกตแรกบอกว่าบยอนอาจองเดินทางมากัมพูชา เพื่อทำศัลยกรรมบางประเภท ซึ่งเป็นศัลยกรรมที่ผิดกฎหมายเกาหลีใต้ รปภ.คนหนึ่งที่มุงดูอยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่า บริเวณก้นของบยอนอายอง ดูเหมือนจะมีรอยเข็มอยู่ มีคนบอกว่ารอยเข็มประเภทนี้เป็นร่องรอยที่หลงเหลืออยู่จากการผ่าตัดเสริมก้นในตลาดมืดของกัมพูชา ซึ่งรอยฟกช้ำเหล่านั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากสาเหตุนี้ แล้วคลินิกเล็กๆของไล่หวนเศร้าก็เป็นหนึ่งในห่วงโซ่ธุรกิจมืด เพื่อนของบยอนอายองเป็นคนแนะนำให้เธอไปที่คลินิก ไม่แน่ว่าคนที่แนะนำเธอก็คือสองสามีภรรยาที่เป็นเพื่อนของเธอนั่นแหละ ในโลกออนไลน์ของเกาหลีใต้ มีข่าวบางส่วนบอกว่าบยอนอายองเคยไปกัมพูชามาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี 2017 และเธออาจจะได้รู้จักเพื่อนคู่สามีภรรยาคนนี้ในตอนนั้นนั่นเอง ข้อสังเกตที่ 2 คือ เรื่องการค้ามนุษย์ หรือไม่ก็การขายบริการ เพราะถึงยังไงที่นี่ก็คือกัมพูชา เมื่อดูจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่า ทั้งสองครั้งที่บยอนอายองเข้าไปในคลินิก ดูเหมือนจะมีจุดประสงค์อยู่แล้ว บางทีเธออาจจะถูกเพื่อนหลอกไปที่คลินิกแห่งนี้ เพื่อขายให้กับคนท้องที่ แต่ในระหว่างนั้น เธอขัดขืนอย่างรุนแรงก็เลยถูกจัดการ ถ้าเป็นเช่นนี้จริง ก็จะสามารถไขข้อสงสัยได้ว่าทำไมคู่สามีภรรยาที่เป็นเพื่อนของเธอ ถึงไม่แจ้งความ และไม่ได้ตามหาเธอหลังจากที่เธอหายตัวไป ข้อสังเกตที่ 3 คือเรื่องยาต้องห้าม ก่อนหน้านี้เราได้เล่าไปแล้ว ว่าคลินิกของไล่หวนเศร้า แทบจะไม่มีคนมาใช้บริการเลย แล้วเขามีรายได้จากทางไหน มีความเป็นไปได้ที่คลินิกแห่งนี้อาจจะแอบค้าสิ่งผิดกฎหมาย และสาเหตุที่ป้ายหน้าร้านระบุถึงการรักษาหลากหลายรูปแบบ ก็เพื่อให้สามารถอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผล เมื่อถูกตรวจสอบพบยาพิเศษ ส่วนบยอนอายองก็ไปที่คลินิก เพื่อซื้อยาต้องห้าม แล้วกินหรือฉีดจนเกินปริมาณ นี่ต่างหากที่เป็นเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลัง ทางฝั่งครอบครัวของคู่สามีภรรยาที่เป็นผู้ต้องหาเชื่อว่าบยอนอายองฉีดยาต้องห้ามมาก่อนที่จะเข้าไปในคลินิกแล้ว พอไล่หวนเศร้าฉีดสารละลายธาตุอาหารให้เธอ ร่างกายก็เกิดการต่อต้าน หรือไม่ก็มีอาการแพ้ ถึงได้ทำให้เธอเสียชีวิต แต่ในประเด็นนี้ก็มีข้อโต้แย้งบางประการ คือถ้าบยอนอายองใช้ยาก่อนไปถึงคลินิกจริง ด้วยฤทธิ์ของยาต้องห้าม บยอนอายองก็ไม่น่าจะมีพฤติกรรมรวมทั้งท่าทาง และความเร็วในการเดินที่เป็นปกติแบบที่เห็นในกล้องวงจรปิด แล้วผลการตรวจปัสสาวะก็ไม่น่าจะเป็นลบ นอกเหนือจากข้อสังเกตตามที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ที่เหลือเป็นข้อสงสัยเสียมากกว่า เช่นว่าทำไมบยอนอายองถึงต้องเลือกไปกัมพูชา ใครแนะนำให้เธอไป มีคนอื่นที่เกาหลีใต้พัวพันด้วยหรือเปล่า การชันสูตรยังไม่เสร็จสมบูรณ์ บางทีสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของคลินิก อาจจะไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเพียงรายเดียว มีบุคคลอื่นร่วมมือด้วยหรือเปล่า สรุปแล้วก็คือ คดียังมีข้อสงสัยและมีข้อขัดแย้งอีกมากมาย ซึ่งต้องรอรายงานการชันสูตรอย่างเป็นทางการ และรอให้ตำรวจกัมพูชาเป็นคนให้คำตอบ ความจริงแล้ว ตั้งแต่พบร่างของบยอนอายอง จนกระทั่งจับกุมผู้ต้องสงสัย ก็ใช้เวลาไม่นานเลย แต่รายละเอียดของคดีกลับไม่สามารถอ้างอิงผลการทดสอบต่างๆได้ จึงทำให้คดีดูซับซ้อนมาก คดีนี้เกี่ยวพันกับ 3 ประเทศ มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ตามระบบตุลาการของกัมพูชา หากคลินิกเป็นธุรกิจมืดตามที่คาดเดาไว้จริงๆ นั่นก็จะเชื่อมโยงไปไกลกว่าเดิม และไม่แน่ อาจจะเชื่อมโยงไปถึงตำรวจในท้องที่ด้วย เพราะฉะนั้น คดีนี้ก็น่าจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในระยะเวลาอันใกล้นี้ ทุกคนมีความคิดเห็น ข้อสงสัย หรือคาดเดาไว้ยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ